Hello, my student. Today we want to test you about vocabulary. ขอ test นิดนะคะ ขอ test นิดหนึ่งครูทบทวนไปให้แล้วใน vocabulary เพราะฉะนั้นวันนี้ test นะคะ อ่ะ ทีนี้มาดูข้อสอบ ชุดแรกก็จะเป็นคำศัพท์บทแรก ๆ ค่ะ เช่นคำว่าอะไรลูก kind, friendly, clever, confident, shy, bossy, lazy, strong, bad, brave, diligent, moody ตัวไหนที่นักเรียนไม่รู้จักเปิดดิกค่ะ นะ เช่นคำว่า clever เปิดดิกค่ะ strong, brave, diligent, moody แล้วก็ bad เสร็จแล้วก็เอาคำเหล่านี้ค่ะ มาเติมตามช่องว่างในความหมาย เช่นข้อหนึ่งบอกว่า Vilai is good at math, Thai and English. She is เป็นยังไง คนที่ good at math, Thai, English. ข้อ สอง John likes to sleep all day. He doesn't do anything. เขาเป็นคนยังไง He is ข้อ สาม Mo is always angry. He is เป็นคนอย่างไร ข้อที่ สี่ Sophia doesn't like to meet everyone. She is เป็นคนอย่างไร ข้อ ห้า แดง can do homework, help his mother and father work. คนที่ทำแบบนี้เป็นคนอย่างไร He is a จะต้องมีหนึ่งคำใช่ไหมคะ ข้อที่ หก Where is a sports person? He is คนที่เป็น sport person จะต้องเป็นคนอย่างไร ข้อที่ เจ็ด Ken can make good thing. He can show his ability. เขาเป็นคนยังไงคะ Make good things นะคะ ข้อที่ แปด Money likes to help people. She is good girl and very เป็นคน like to help people, good girl นะคะ ข้อที่ เก้า Pat is Pat เป็นคนยังไง She can catch a snake. ข้อที่ สิบ My teacher is My teacher is เป็นคนอย่างไร แล้วก็ she call me every day and tell me do homework นะคะ เอามาเติมนะ คุยกับป๊าก่อน แม่อยู่ คุยเติมนะคะ เติมตรงนี้ให้เสร็จ ต่อไปใบที่สองค่ะ ก็จะมีคำให้อีก มีคำให้อีกก็คือคำที่บทต่อๆมาคือ surfing skiing skateboarding tennis volleyball cycling climbing running swimming ping pong sailing and walking ก็จะมีประโยคให้อีกอะค่ะ นักเรียนก็จะต้องเลือกคำเหล่านั้นเพื่อที่จะมาทำไมคะ เติมลงในช่องว่าง เช่น ข้อหนึ่งค่ะ I have a bike, goggles and helmet. I go จุดจุดจุด every evening เอาคำเหล่านี้ค่ะ คำไหนเหมาะจะเติมตรงนี้ ข้อ สอง We play play อะไร at school with friends ข้อ สาม go ไปไหนคะ at สัตหีบ It's exciting อะไรต้องไปเล่นที่สัตหีบเท่านั้น ข้อ สี่ He has helmet and knee pad. He go จุดจุดจุด at the park ต้องการ helmet กับ knee pad เล่นอะไรคะ ข้อที่ ห้า Dan will go จุดจุดจุด He wants some rope and gloves ต้องการ ropes and gloves and go to the mountain ข้อสำคัญไป mountain ด้วย ข้อที่ หก I go to high mountain in France. I have jacket, gloves and goggles. I go จุดจุดจุด there ไปทำอะไรที่นั่นคะ ที่มี jacket มี glove มี goggles และ high mountain ข้อที่ เจ็ด ค่ะ We go จุดจุดจุด to sport club pool แหมครูแอบใส่คำไว้ให้เห็นไหม ข้อที่ แปด She wants a racket and ball. She is going to play จุดจุดจุด at new court เล่นที่คอร์ตนะคะ แล้วก็มี racket แล้วก็มี ball ข้อที่ เก้า I buy good trainers trainers for เอาไปทำไมคะ good trainers รองเท้าดีๆ for จุดจุดจุด with my mom every day ข้อ สิบ ค่ะ It has a big wave here. I like to go dot dot dot. It's dangerous but feel good. ในนี้จะมีคำที่เหมาะสมนะคะ อย่างละหนึ่งคำ แต่ถ้ามันมากกว่าหนึ่งครูจะแดดให้นะว่าข้อไหนถูกนะคะ และอันสุดท้ายอันนี้มี ยี่สิบ ข้อเลยลูก ยี่สิบ ข้อเลย ให้ใช้คำจาก word box เท่านั้นนะลูก word box เท่านั้นนะคะ from word box นะคะลูก คำจากที่อื่นไม่เกี่ยวนะ ครูให้ใช้คำเฉพาะจาก word box เท่านั้น from word box เท่านั้นนะคะ อ่าดู ทีนี้ครูไม่ให้คำแล้ว นักเรียนต้องไปหาเอง บทที่ สาม บทที่ สี่ เอาในกล่อง word box เท่านั้นนะคะ แต่ครูจะให้ประโยคเช่น John works underwater among fish. He is a เติมอะไร ข้อ สอง ค่ะ A dangerous fish with sharp teeth is a อยู่ใน word box นะคะ อย่าเอาคำนอก word box นะลูก ข้อที่ สาม ค่ะ We use จุดจุดจุด when we go out of Thailand ข้อ สี่ Dear จุดจุดจุด I write my good feel every day. Number five Alain went to Japan with a big อะไรคะ ข้อ หก Sea animal look like a star we call ข้อ เจ็ด Garden in the sea it means ข้อที่ แปด ค่ะ If you go to France visit the จุดจุดจุด in Paris อยู่ในปารีสนะคะ ข้อที่ เก้า ค่ะ The symbol animal of Australia is ขอย้ำว่าคำจาก word box เท่านั้นนะ อย่าเอาตามความเข้าใจของตัวเอง แล้วจะมาบอกว่าเฉลยไม่ตรงครูไม่ใช่นะคะ คุณเน้นคำใน word box นะคะ ข้อ สิบ ค่ะ จุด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  Live on the floor it look like a kite ข้อ สิบเอ็ด Its head like a horse live in the sea it's a twelve I buy a and fly to America alone อืมคำมันจะบังคับอยู่ว่ามีคำที่เกี่ยวข้องเห็นไหมคะ ข้อ สิบสาม ค่ะ He works at จุดจุดจุด the big amusement park the big เลยนะ in the world ด้วย fourteen My father is a farmer he works in the โอ้ ง่ายๆเลยใน word box Number fifteen My friends go to Boy Scout จุดจุดจุด at school sixteen อะไรคะ is a famous place in Australia ใครเรียนจะได้ยินว่าครูพูดถึงคำนี้บ่อยๆ seventeen Today the temperature is twenty degrees Celsius It's เป็นอย่างไรคะ ถ้ามันจะ ยี่สิบ องศา ข้อที่ สิบแปด ค่ะ At the North Pole the weather is นะ North Pole นะคะ North Pole ไปเปิดซิ North Pole แปลว่าอะไร ข้อ สิบเก้า Sea animals body is soft and small we call soft กับ small คงไม่ใช่ปลาฉลามนะลูก <laughs> ข้อสุดท้ายค่ะ If you want to see an animal an ancient things if you want to see an ancient things go to the อ่าขอย้ำว่ามันจะมาจาก word box เท่านั้น อย่าคิดคำขึ้นเองอ่าทำไปนะคะ เดี๋ยวครูตรวจให้คะแนน แล้วค่อยมาส่งคะแนนคุณครูค่ะ โอเค Do your work.